คือผมแม่งไม่เข้าใจลูกผมว่ะ คือแม่ไปทำธุระผมก็ต้องมาเลี้ยงใช่ปะเลี้ยงคนเดียวไงแล้วผมก็ต้องทำคลิปทำอะไรแบบนี้ด้วยแต่ผมแม่งสงสัยตรงที่แม่มันเลี้ยงบอกว่าคือแม่มันไม่ให้ผมอุ้มแม่มันไม่ให้ผมอุ้มนะผมเวลาผมอุ้มแม่มันจะถามว่าอุ้มทำเพื่อทำเพื่อทำเพื่อ คือมันไม่เข้าใจไงว่าลูกมันร้องอ่ะแล้วเราต้องอุ้มคือเราก็ไม่เข้าใจลูกเหมือนกันเวลาอยู่กับอยู่กับแม่มันอ่ะก็ไม่เคยนะที่จะร้องให้อุ้มแต่พอเราเลี้ยงคนเดียวเมื่อไหร่เขาต้องร้องให้อุ้มเนี่ย เนี่ย ผมแม่งก็ไม่เข้าใจว่ะทุกคนอาจจะงงเนี่ยดูไม่ร้องเลยนะไม่ร้องนะ พอผมอุ้มนะแต่แม่มันไม่ให้อุ้มนะดูท่าอุ้มผม เป็นไง ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะคือแม่มันไม่ให้อุ้มจริงๆแต่ผมก็ไม่เข้าใจแม่มันว่าทำไมไม่ให้ผมอุ้มคือไม่อุ้มมันก็ร้องไงผมแม่งก็ต้องขอถ่ายคลิปแล้วก็ขอความเห็นนะดูนะไม่ร้องเลยนะแต่เดี๋ยวดูผมวางมัดนะดูผมวางมัดนะเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องนะมาดูกันพอผมวาง วางแล้วนะ เริ่มแล้วนะ คือผมแม่งเข้าใจนะเว้ยว่าให้กินนมมันก็น่าจะหายใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ไงคือมันกินนมมันก็หายจริงๆอ่ะเดี๋ยวดู เมื่อกี้นอนนิ่งเลยนะ ไปยิ้มยิ้มยิ้มให้กล้อง ยิ้มให้กล้อง มันบ้ากล้องอ่ะ บ้ากล้องเหมือนพ่อมัน นั่น มันอยู่หน้ากล้องมึงไม่ร้อง ไม่ยอมร้องเลย โอเคท่าแรกวิดพื้นโยกซ้ายขวานะ หนึ่ง สอง สี่
You know the type of girl, wanna rock with it. Type of girl, there ain't no stopping it. Type of
แปด โอเคเดี๋ยวขอพักสองท่าก่อน ไปดูลูกก่อนสรุปแล้วถ่ายไปสองท่าแล้วมันก็ร้องละเดี๋ยวผมจะเอานมให้กินนะครับ มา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  มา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  มามาลูกมามา มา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 ก็กินดี พอจะไปทำงานต่อ มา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  สิ่งที่ผมคิด เนี่ยดูดิเขาไม่กินนมอื้อจอร์ดหรือเปล่าไม่ได้อื้อไม่ได้จอร์ดนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้ว ป้อนนมนะครับป้อนนม อ่าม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 า มามา มามาเร็วลุกเร็ว แม่ไม่ให้อุ้ม มามาเร็วเฮงเร็วเฮ้ยมามาเร็วมิวเร็วเฮ้ย มามาเร็วไอ้ก้อน มังกรเร็วมามา มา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  มามามา ไม่ยอมกินใช่ผมทำไงวะเดี๋ยวลองจะเอาลองเอานมค้างไว้ในปากนะครับ แป๊บนึงครับขอโทษครับแป๊บนึง โอ้ยแป๊บนึงลูกอ่ะมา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  มามาซะมามาซะ เออดูซะ อ่ะโอเคผมยอมแพ้แล้วเดี๋ยวผมจะอุ้มนะครับแม่มันไม่ให้อุ้มนะครับดูผมทำมันทุกอย่างนะผมถ่ายคลิปเพื่อให้มันดูด้วยเนี่ย เออพ่อรู้แล้วพ่อรู้แล้วครับพ่อรู้แล้วครับ พ่ออุ้มพ่ออุ้มแล้วพ่ออุ้มแล้วยอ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 มแพ้แล้ว ยอมแพ้แล้ว นี่ดูมันดูมันทำตาแป๋วด้วยเฮ้ยพ่ออุ้มแล้วครับพ่ออุ้มแล้วครับอ่ะคุณคิดเห็นกันว่ายังไงอ่ะคุณคิดว่าผมคืออยากอุ้มลูกเฉยๆไหมหรือยังไงคือไอ้อยากอุ้มอ่ะคนเรามันก็อยากอุ้มอยู่แล้วใช่ไหมลูกอ่ะแต่ก็คือไม่ใช่ตอนทำงานไงคือตอนนี้มึงก็น่าจะนอนเฉยๆใช่ไหม เงียบกิ๊บ คนละคนกับตอนแหกปากนะโอเคก็แค่นั้นแหละฝากไว้ด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายชื่อมังกรครับ <sighs> อย่าอุ้มอุ้มทำเพื่อนี่ไงอุ้มทำเพื่ออุ้มไม่ให้มันร้องนี่ไงคือแม่มันน่ะอุ้มแม่มันเลี้ยงนี่คือมันไม่เคยร้องให้อุ้มนะแต่ผมมันไม่ใช่ไง